สวัสดี เที่ยงแล้วกินข้าวกัน ช่วงนี้ว่างๆเนาะอยู่กับบ้าน หาของกินตามแอปดีกว่า วันนี้บังเอิญบังเอิญไปเปิดใน HOMI Food เป็นแอปสั่งอาหารอยู่เนาะ แล้วไปเจออาหารอยู่อย่างหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นข้าวหมกไก่ สูตรจากเมืองจีน เป็นร้านของครัวคุณป๊อป เขาบอกว่าเป็นอาหารที่แบบหากินยากมากเลย เพราะเป็นสูตรที่ดั้งเดิมมากเลยเนี่ย เราก็อยากจะกินว่ามันคืออะไร นี่นี่นี่หน้าตาหน้าตา สวยงามปะนะมีข้าวหมกมา เปิดมาถึงปุ๊บ มีไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยอะ นี่ น่ากินไหมอะ น่ากินหรือเปล่าไม่รู้ว่ากินก่อนละ อืม อร่อยอ่ะ มันเหมือนเป็นข้าวอบนะ แล้วมันก็จะหมักไปด้วยแบบเหมือนพริกไทยอ่ะ มันได้รสชาติของพริกไทยด้วยอ่ะ อืม จริงๆ ดูดิ สวยไหมน่ากินไหมให้ดูชัดๆ อืม เอาใหม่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 โอ้โอ้ตายละตาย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 สวยไหมสวยไหมเย้ ดูน่ากินมากเลยอ่ะ นี่ ต้นตำรับเหรอ ของเมืองจีนอ่ะ เขาบอกสืบทอดมาจากรุ่นคุณปู่อ่ะ ตัวไก่นะเขาบอกเป็นไก่ฮาลาลด้วยนะ เพราะฉะนั้นอิสลามก็กินได้ สามารถสั่งได้เลย รสชาติดีด้วย ราคาก็ไม่แพง กล่องนี้ประมาณเก้าสิบบาท อืม อร่อยมาก ที่สำคัญนะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่มีผงชูรส ไม่มีอะไรเลย ฟินตาย กล่องเดียวไม่พอแล้วเนี่ย อร่อยมาก จำไว้เลย ข้าวหมกไก่แม่จ๋าบางลำพู สนใจสั่งได้นะเนี่ย วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ส่งอาหารอร่อยๆมาให้กิน โปรโมชั่นตอนนี้หรอ ส่งฟรี ยี่สิบ กิโลเมตร ในระยะเวลา ในระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ส่งฟรี สั่งครบอาหาร สองร้อย ขึ้นไป คิดเปล่านะ คิดตังค์ไหม เออ เดี๋ยวต้องถามก็ดูอีกทีเนาะ แต่ถ้ารับรองเลยแค่ สองร้อย โถ สามกล่องก็ได้แล้ว อร่อยมาก จริงๆ อร่อยจริงๆ เหมือนข้าวมันไก่ กินล่อเลยเนี่ย แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอกินก่อนไม่ไหวแล้ว